เออเอาตั้งใจเน้อ ให้เป็นบุญเป็นกุศล เป็นคุณงามความดี แล้วของหมู่เจ้าทั้งหลายแต่ละมื้อแต่ละวัน ความสุขโชคดีที่สุดคือการได้สะสม การบุญการกุศล ได้ตั้งใจ ในการบำเพ็ญกุศลบารมีของตน ชีวิตอย่างนี้ ถึงแม้ว่านะเป็นชีวิตที่ไม่หรูหราไม่ฟู่ฟ้านะแต่เราก็เป็นชีวิตที่เรารักตัวเองนะไม่ใช่ชีวิตที่ เรารังเกียจเดียดฉันนะตัวเองนะชีวิตใดที่เราเกลียดตัวเองนะวันใดที่เราเกลียดตัวเอง วันนั้นนะเราจะเสียหายนะเราจะไม่ได้รายได้ไม่เกิดรายได้ แต่วันใดก็ตาม นะเรารักตัวเองเรารักชีวิตของตัวเองชื่อว่าเรามีเมตตาแก่ตนเองอหัง สุขิโตโหมินะข้าพเจ้าพึงมีความสุขนะบุคคลผู้จะมีความสุขได้ต้องพอใจ กับชีวิตตนเองต้องสุขใจกับวิถีชีวิตของตนเองนะไม่ใช่ว่าเราตกต่ำนะย่ำแย่นะชีวิตต่ำสุดแล้วนะชีวิตนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ นะชีวิตประมาณนี้แหละมันดีแล้วแต่ถ้าเราร่ำรวยกว่านี้นะถ้าเรามีความหรูหราฟู่ฟ้า มีความมากมีกว่านี้เราจะไม่ได้ทำอย่างนี้ นะพระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราได้สงบอยู่กับตนเองนะสอนให้พวกเราได้รู้จักสมถะ นะคำว่าสมถะคือความสงบสันติคือความสุขที่เรามีเราเป็นนะสุขตามได้สุขตามมีสุขตามเป็นใครทำใจของตน ให้ถึงความสุขอย่างนี้ได้ท่านบอกว่าเป็นที่สุดของชีวิตแล้วเพราะพระพุทธองค์นะพระองค์เป็นถึงแม้ว่าเป็นเจ้าชายมหา นาสารเท่าใดก็ตามแต่พระองค์มีความสุขใจมีความพอใจกับการมาเป็นนักบวช นะทรกรรมทรมานตนเองจนถึงหกปีไม่มีใครทำได้เท่ากับพระองค์แต่พระองค์ก็มีความสุขนะเพราะพระองค์รักพระองค์เอง แล้วก็หาวิธีที่จะให้พระองค์ท่านได้ได้ความผาสุกร่มเย็นนั่นเป็นความผาสุกความร่มเย็นที่ นะประกาศมาถึงพวกเราเผื่อแผ่มาถึงพวกเราคือให้พวกเราได้รู้จักใช้ชีวิตอย่างสมถะสันโดษถ้าเป็นพระภิกษุสามเณรก็อยู่ง่ายเรียบง่ายเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายกินง่าย นะมีความสุขได้ง่ายๆอย่างนี้คือหน้าที่ของพวกเรานะผู้เป็นพระภิกษุสามเณรเถรชีนะให้นึกถึงว่าชีวิตของเราเท่านี้ ใครแลกเปลี่ยนได้นะเขามีเงินเป็นล้านๆเนี่ยเขามาอยู่อย่างพวกเราได้ไหม นะเราอย่าไปน้อยใจนะชีวิตที่เราน้อยเนื้อต่ำใจว่าเราเกิดมานะเป็นพ่อนาหมาเต่าเราเกิดมาเป็นคน นะทุกข์ยากลำบากตรากตามเราเกิดมานะเป็นคนชาวไร่ชาวนาเราเกิดมาเป็นคนยากคนจน อย่าไปเหยียบตัวเองอย่างนั้นนะให้นึกถึงว่าเราเกิดมาอย่างนี้อันนี้แหละเราได้ทำบุญเราเกิดมาอย่างนี้อันนี้แหละเราพอเป็นพอไปนะได้บ้านได้เรือนไว้หลับไว้นอนนะได้นะญาติมิตรเพื่อนฝูงนะได้เพื่อนบ้านได้ นะลูกหลานวงวานว่านเครือทั้งหลายนะพอได้สารทุกข์สุขดิบ นะพอได้นะประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญนะอย่างนี้เป็นต้นนะเท่านี้มันกำไรที่สุดแล้วนะให้นึกถึงสิ่งที่ตนมี อย่าไปนึกถึงสิ่งที่ตนไม่มีสิ่งที่ตนไม่เป็นนะสิ่งใดที่ตนเป็นเช่นเราเป็นนะพระเราเป็นคุณแม่ชีอย่างนี้ ทำความสุขใจของตนให้ได้นะสะอาดในใจปล่อยวางในใจหมดจดในใจ ของตนให้ง่ายนะให้มีสติคุ้มครองชีวิตตนให้มีสติรักษา ตนของตนอยู่เสมอเสมอศีลที่เรารักษาก็เป็นศีลแห่งสตินะปัญญาที่เราสะสมก็เป็นปัญญาแห่งสติสมาธิที่เราบำเพ็ญอยู่ก็เป็นสมาธิแห่งสติ เมื่อสติคุ้มครองเมื่อสติรักษา เมื่อสติกีดกันบาปกรรมทุกโทษแล้วความน้อยเนื้อต่ำใจ ในชีวิตของเราจะไม่มีนะจะไม่มีอย่างแน่นอนนะอย่างผู้ข้าอาตมาภาพเนี่ยนะเกิดมานะก็เป็นลูกคนชุกคนยากนะเกิดมาก็อยู่ประมาณนี้แต่เราก็พอใจสุขใจนะเพราะว่ากุศลบารมีธรรมมันเติมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ให้เต็มให้เต็มเดี๋ยวนี้มันเป็นไปไม่ได้นะมันเป็นไปไม่ได้เราต้องทำด้วยความมุมานะพยายามบากบั่นนะยากลำบากหน่อย นะก็ไม่เป็นไรแต่เราสุขใจเราพอใจเรายินดีนะเราเอาใจใส่ตัวเองด้วยความรักตัวเองด้วยความเคารพตัวเองด้วยความนับถือ ตนของตนเองนะถ้าทำได้อย่างนี้นะพระพุทธองค์ตรัสว่าฉันทะ วิริยะจิตตะ นะวิมังสาฉันทะก็นับถือตัวเองรักตัวเองพอใจในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เรามีนะวิริยะก็มุมานะพยายามนะบากบั่นทำไปจนตาย จิตตะเอาใจใส่จดจ่อใส่ใจตั้งใจแน่วแน่นะมั่นคงไม่หวั่นไหว ต่อเครื่องขวางกั้นอุปสรรคทั้งหลายวิมังสาคือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนา ตนของตนเองเพิ่มบุญทานศีลให้มากให้มียิ่งขึ้นเพราะเราตกต่ำแล้วนะอย่างนี้อันนี้ท่านเรียกว่าผู้ใช้ปัญญาท่านแก้ไขอย่างนี้นะท่านแก้ไขอย่างนี้ฉะนั้นนะก็ขอเป็นนะคำเตือนเป็นคำกล่าวเป็นคำสอนนะแก่หมู่เราท่านทั้งหลายได้กำลังใจนะชื่อว่าได้ที่สุดได้ทุกอย่างถ้าหมดกำลังใจ ก็หมดทุกอย่างนะนี้ก็เหมือนกันนะพวกเราเป็นพระเณรเถรชีก็อยากได้อยู่คือกำลังใจนะจากญาติโยม นะถ้าญาติโยมไม่เหลียวไม่แลนะไม่สารทุกข์สุขดิบไม่กลับไม่แกงแหละเราก็ตายกันเท่านั้นแหละนะกำลังใจจากญาติโยมก็สำคัญนะศรัทธาญาติโยมก็ได้กำลังใจจากพระสงฆ์นะคุณย่าคุณยายชีทั้งหลายเป็นต้นนะนี่คือเครื่อง นะบำรุงใจเรียกว่าสวรรค์ดิบในเมืองมนุษย์นะสวรรค์ดิบในเมืองมนุษย์ใครได้อย่างพวกเราเล่านะคิดดูคนเศรษฐีมหาศาลเขาได้ไหม นะวันๆเขากุมขมับนะเพื่อที่จะเสาะหารายได้รายเพิ่มขึ้นมานะแล้วเขาทำอย่างพวกเราได้ไหมนะฉะนั้นสวรรค์ดิบในเมืองมนุษย์มีแต่พวกเราเท่านั้นที่จะทำให้เกิดทำให้มี หรือจะทำนรกดิบในเมืองมนุษย์นะก็สุดแท้แต่นะอะไรเป็นบาปอะไรเป็นทุกข์อะไรเป็นโทษอะไรเป็นความวุ่นวะวุ่นวายในใจกูเอาเข้ามาขมดกูสุมเข้ามาทั้งหมดหรือกูพูดออกไปกูส่งออกไปจากใจของตนอย่างนั้นก็คือนรกดิบในเมืองมนุษย์นะนี้ฝากไว้ให้พินิจพิจารณานะรวมแล้วก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเป็น กุศลบารมีเครื่องที่จะพาเราข้ามพ้น จากสังสารวัฏอนุนวะวุ่นวายหลายหลวงอย่างนี้นะสิ่งใดที่เป็นบุญนะขอจงสำนึกระลึกในสิ่งนั้นๆสิ่งใดที่เป็นธรรมะมรรคผลจงเพิ่มจงเติมนะถึงที่สุดแล้วก็จะเต็มอิ่มขึ้นนะในใจของตนดังพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้อิ่มแล้วแล้วก็มาทำพวกเราให้อิ่มด้วยนะองค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ เป็นต้น นะคุณย่าชีแก้วเสียงล้ำเป็นต้นท่านอิ่มแล้วแล้วก็มาทำให้พวกเราผู้หิวอยู่ให้อิ่มตามนะอย่างนี้เป็นเครื่องประจักษ์พยานชัดแจ้งแล้ว ยะชาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังบัติตังนุหังคิปะเมวะสมิชตุสเปปุเรนตุสังกปา ชันโดปนารโสยธามานิชุติรโสยธาม นิโย วิวันชนุส มโลโค วินาสตุมาเตปวัตวัน โยสุขีดีกายุโก มาวาปิวันดานะ เรสเนชังวุธาปจายโน ตาโลนามาวันดันติอายุวันโนสุขัง ปาลัง อดาดิเมอาคาดิเม ยาติมิทาสขะชเม เปตานาดาคินังดัจจบุเพกตะมนุสรังนาอิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเดวนานาตัมเปตานมัตดายาเอวันดินานิยตโย อายัญชาโคดากินาดินาสังกมิสุ อาดิงกาลตังหิตายสัทธานาโสอุปกปติโสยติธัมโมชยานิดาสิโต เปตานาปุชาจกตาราราบารัญชภิกุณามนุปดินังตุเมหิปุญญังนุนังอานาปกันติปวะตุสาปมังการังรัง เดวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต